ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมเอกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับชมบรรยากาศเลยครับ ส่วนที่ผมมาได้มุ่งนะครับเนี่ยครับ เป็นด้าน หลังนะครับที่ผมมาได้มุ่งนะครับมันก็ มีความแฉะนะครับมีความแฉะอยู่นะครับหลังจากที่ฝนตกลงมาครับ นี่ผมก็เลยมา ก่ออิฐดันไว้ครับนะครับก่ออิฐดันไว้เลยนะครับให้น้ำบ่ไหลเข้าไปนะครับนี่ครับ ก่ออิฐดันไว้นะครับบ่ให้น้ำไหลเข้าไปหางัวนะครับ นี่คือการจัดการหรือว่าการวางแผนนะครับสำหรับงัว ช่วงหน้าฝนนะครับ นี่จุดนี่ครับ ผมก็ได้ทำความสะอาดไปเรื่อยๆครับนี่ นี่ครับบ่ให้เป็นขอกแคะนะครับ น้ำก็บ่ได้ไหลเข้ามานะครับบ่ได้ไหลเข้ามาด้านในครับ อยู่ด้านนอกเลยครับ ปล่อยลงไปนะครับปล่อยลงไปหาแปลงหญ้าเลยนะครับนี่ครับ ผมปล่อยลงไปหาแปลงหญ้าเพียงโกลาครับ นี่ครับ หญ้าก็เลยงามครับนี่ครับได้น้ำจากคอกงัวเฮานี่แหละครับไหลเข้าไป นะครับได้น้ำไหลเข้าไป ใส่แปลงหญ้าครับหญ้าเขียวงามครับนี่ครับ นี่คือการ วางแผนไว้นะครับให้น้ำไหลเข้าในแปลงหญ้า นะครับ นี่ก็ได้มาตรวจมาเบิ้งมาชมครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ครับ ช่วง มีแมงนะครับช่วงหน้าฝนมีแมงหลายนะครับ แมงก็หลาย นะครับ แต่บ่ว่าสิเป็นงัวน้อยบ่ว่าเป็นงัวใหญ่ครับนี่ คือว่าการปรับหรือว่าการแก้นะครับ ว่าแม่แดงนี่ครับผมก็ใส่ สายเนื้อไว้ครับนี่ครับผมใส่ เจ้าโทมฮอกไว้ครับนี่ครับผสม นะครับเบียร์มาสเตอร์ครับนี่ครับเป็นว่าสาย บามันเอาเบียร์มาสเตอร์มาผสมร่องเบิ้งนะครับ ท้องก็ได้สิเข้าเดือนที่สี่แล้วครับนี่ครับกำลังกินฟางครับนี่ กินดีช่วง แรงๆนะครับได้มาเก็บได้เก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่ผมก็เลยลงฟางไว้นะครับนะครับลงฟางไว้เพิ่นกินแบบนี้นะครับตอนตอนกลางคืนนะครับนี่ครับ สองก้อนครับเอาไว้สองก้อนนะครับ กับงัวเจ็ดตัวแปดกับงัวน้อยเลยนะครับแปดกับงัวน้อยนะครับ ลงฟางไว้เพิ่นกินตอนกลางคืน นี่ครับบรรยากาศนะครับ เพราะว่าช่วงแรกผมก็สิลงฟางแบบนี้ทุกมือเลยนะครับ แต่ก่อนเคยลงสี่ก้อนนะครับก็ลดเหลืออยู่สองก้อนเพราะว่า ช่วงนี้หญ้าเขาก็พอได้กินครับก็พอได้กินตัดให้เพิ่นกิน นี่ครับ นี่ก็เป็น ลูกผสม บามันนะครับมันตี F กับ เอฟ สาม นะครับนี่ครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับเอาสายเนื้อมาผสมร่องเบิงเอามาปรับร่องเบิงครับ เนี่ยสวยๆ การพัฒนานะครับซ่องท่องที่เขาสี่เดือนนะครับนี่ เห็น เม็ดสีนะครับโอ้แดงครับงามสีเป็นปลาขามนะครับ ลำตัวลำชิ่งครับ นึกถึงตอนบามันเป็นราคานี่แหละครับโอ้ยสีครับบ่ว่าสีบ่ว่าความบด จัดแบบนี้ครับ การปรับการพัฒนาในช่วง ว่าบ่ยังบ่ทันได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นการดีนะครับเป็นการตัดสินใจที่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ไปทางสายสวยงามบางคนมันก็ยัง คิดอยู่ครับแต่ผมบ่ได้ คิดแล้วครับผมเห็น ลูกผสม บีมาสเตอร์หรือว่าเชโรเล่ครับออกมาสวยงามครับผมก็เลยติดใจครับผมก็เลยผสมอีกครับนี่ อยู่ด้านหลังนี่ก็รอผสมอยู่สองแม่ครับสองสามแม่ครับรอผสมนะครับ ด้านนี้เป็นด้านหลังที่ผมได้พัฒนามาจากด้านหน้านะครับ เป็นบามันเลือดสูงแล้วก็เอา บีมาสเตอร์มาผสมร่องเบิง แล้วก็เอาชาโลเล่มาปรับร่องเบิงแบบนี้ครับเป็นการ เริ่มเพิ่มมัดกล้ามเนื้อนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่ก็อย่าได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ทุบาทนางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ